หนึ่งสองสาม ใครปรับกล้องวะ
แมวนะครับอย่าลืมนำไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ทุกท่านครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็ครับว่าถ้ามีหมามีแมวนะครับบางทีเราอาจจะลืมไปนะครับว่ายังไม่ได้พาน้องหมาน้องแมวไปฉีดเลยปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับพาน้องหมาน้องแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับใครมีน้องหมาน้องแมวที่ยังไม่ได้ฉีดยา วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็อย่าลืมนะครับฉีดนะฮะนั่นไม่ต้องฉีดนะครับหรือจะทำหมันก็ดีนะครับนี่ก็อย่าลืมนะ นะ ปศุสัตว์อำเภอนะครับลองลองไปถามดูนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นยาทางด้านของสุนัขหรือแมวนะครับฉีดวัคซีนหรือว่าทำหมันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวท่านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจึงมาประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับสำหรับใครที่ทุกท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับหลายๆท่านรักแล้วก็ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถนำหมาหรือว่าแมวนะครับไป ฉีดวัคซีนกันได้นะครับที่หากท่านมีสัตว์เลี้ยงดังกล่าวและยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็สามารถที่จะนะครับหรือว่าแมวกัดนะครับบางคนอาจจะมีความกังวลมีความหมาแมวของท่านนะครับถึงกำหนดระยะในการฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะครับ ป้าได้นะครับอันนี้เป็นภัยใกล้ตัวที่เรามองไม่เห็นนะครับบางทีสัตว์เลี้ยงของเราก็อาจจะออกไป นะครับพ่อค้าแม่ขายของเราทุกๆคนเลยนะครับ